เจริญธรรมทุกท่านครับ พลัฏฐ์ รัตนวชิรินทร์นะครับ ปุ้ย รหัสนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่ง สามศูนย์ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งสี่นะครับ เอ่อ ก็จะมาขอ สอบ เลื่อนชั้น เป็นปีที่หก ใช่ไหมฮะรหัสหกหนึ่งนี่ปีนี้ก็ปีที่หกถูกต้องฮะ เอ่อ ก็ จะขออัปเดตตัวเองแล้วกันครับว่า เอ่อ ช่วงช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยนะครับ ก็ คือ พอดีช่วงนี้ผม ผม ไปไปไปพบกับ คน กลุ่มหนึ่งที่ ที่ที่ที่ผมมาโพสต์เรื่อง โน้นเรื่องนี้แล้วก็ เอ่อเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อโควิดนะฮะเกี่ยวกับวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เอ่อก็ มา มาเล่าสู่กันฟังให้พี่น้องฟังแล้วกันนะครับ คือ คนกลุ่มนี้เขาก็จะศึกษาเกี่ยวกับพิษของ ของวัคซีนนะครับ พิษของวัคซีน แล้วก็ ศึกษาเกี่ยวกับ ที่เขาเรียกว่า ซี ดี เอส นะฮะ ซี ดี เอส ซึ่งย่อมาจากคลอรีนไดออกไซด์ ถ้าตามที่เขาชี้แจงให้ฟังเนี่ย ตัว คลอรีนไดออกไซด์นี่ก็จะเป็น เหมือนกับ สมุนไพรล้างพิษประเภทหนึ่ง เอ่อ เขาจะเทียบเคียงว่า ก็จะเหมือนกับ พลูคาวตองหมัก แต่เวลาที่เราจะ ทำพลูคาวตองหมักเนี่ยเราจะต้องใช้เวลาหมักเขาถึง สองถึงห้าปีถึงจะ ถึงจะได้ประสิทธิภาพแล้วก็เอามาใช้ได้อย่าง ได้อย่างดีนะครับ แต่การทำ ซี ดี เอส เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สองวัน ซึ่งก็จะย่นย่อระยะเวลา ในการที่จะไปทำพลูคาวตองหมัก จากสองถึงห้าปีมาเป็น สองวัน ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ที่ ที่ใช้อ่ะใช้แล้วก็ ใช้แล้วก็ ประสบ ผล ดี นะฮะประสบผลดี ตอนนี้ผมก็เลย ทำตัวเป็นหนูทดลอง ผมก็มาลองใช้ดู เอ่อ ซึ่งมันอาจจะออกนอกลู่นอกทางของแพทย์วิถีธรรมหน่อยหนึ่งซึ่งมันไม่ไม่ไม่ใช่ยาเก้าเม็ดของเราอะนะฮะ เอ่อแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมก็มาคิดว่า เอ่อยาเก้าเม็ดเนี่ยท่านอาจารย์ท่านก็คือ เอ่อเป็น ยาที่สามารถทำกันทำทำได้ด้วยตัวเองแล้วก็ <coughs> ประหยัดไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูง นะฮะ ทีนี้มันก็จะ เอ่อมันก็ มันก็จะมีทางทาง อื่นๆที่เป็นการถอนพิษเหมือนกันแต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ไอ้ตัวนี้มันก็อาจจะมีค่าใช้จ่าย ระดับหนึ่ง นะฮะ เอ่อ ก็ ผมก็ทดลองใช้มาแต่ปัญหาของผมก็คือว่าผมเนี่ย ไม่ค่อยจะมีปัญหาสุขภาพอะไรมากไง ไอ้การที่เราจะไปใช้อะไรแล้วจะให้ สัมผัสกับ ผลที่ มันก็จับผลลำบากนิดนึงเพราะว่าเราไม่ค่อยมีปัญหาสุขภาพเท่าไหร่ อ่า แต่ตอนนี้ผมก็ ผมก็ กำลังกำลังทดลองที่จะผลิตเขาด้วยตัวเองอะนะฮะก็ไปไปไป ไปไปฟังเขา สอนวิธีการทำอะไรอย่างนี้มา เราก็จะลองทำ ทีนี้ก็ถ้าพี่น้องที่ ที่มีปัญหาแก้ไม่ตกนะฮะ จะจะลองดูก็ได้นะผมก็จะ เอ่อจะจะให้ให้ เอ่อ ให้ไปใช้ดู ว่าจะเป็นยังไง นะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง เอ่อ แล้วก็คนกลุ่มนี้ก็ก็เขาก็ เอ่อล้วงล้วงลึกไปถึง ถึงอะไรเยอะแยะไปหมด ซึ่งมันก็ เอ่อ มันก็เกินความสามารถที่จะพิสูจน์ว่าสิ่งเหล่านั้นที่เขาพูดจริงเท็จแค่ไหน นอกจากจะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ นะฮะ เอ่อ ส่วนตัวเองด้าน ด้าน การปฏิบัติ ด้านการปฏิบัติของตัวเองเนี่ย ระยะ ที่ต้นๆที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ เอ่อกินแล้วก็ออกกำลังกาย ค่อนข้างจะ เอ่อ ค่อนข้างจะ ถูกต้องพอสมควรมันก็น้ำหนักก็ลดไปเยอะนะจากเมื่อก่อนเอ่อเคยสูงสุดเจ็ดสิบแปด ลดลงลดลงเคยแตะต่ำสุดไปถึงห้าสิบห้า นะฮะ เอ่อแล้วก็ มาช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มขึ้นมาหน่อยแล้วตอนนี้ <laughs> รู้สึกน้ำหนักจะขึ้นมาพอสมควร มาอยู่แถวแถวหกสิบนิดหน่อย หกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามขึ้นขึ้นลงลงอยู่แถวนี้นะฮะ แต่ค่าของ วี แฟต เนี่ย เอ่อตอนนี้ก็กลับขึ้นมาพอสมควรเหมือนกันจากเมื่อก่อนนี้แรกๆเนี่ยมันอยู่ที่สิบห้า แล้วก็ ตอนที่น้ำหนักลงไปถึงห้าสิบห้าเนี่ย วี แฟต ผมลงไป แตะที่หนึ่งเลยนะ จากสิบห้าลงไปเหลือหนึ่งก็ก็มีตอนที่น้ำหนักห้าสิบห้าแต่พอตอนน้ำหนักห้าสิบห้าแล้ว วี แฟต เหลือหนึ่งเนี่ย บางครั้งผมจะ เอ่อนั่งอยู่แล้วลุกขึ้นมาเนี่ยมันจะเซเหมือนกันนะ มันจะเซ มันเหมือนกับวิววิววิวนิดหน่อยบางทีมันวุบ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 วาบวาบจน เอ่อเพื่อนเพื่อน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนก็จะ ตกใจว่าเอ้ยเป็นไรเปล่าเซไปเซมา อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เอ่อ แต่พอน้ำหนักมันกลับขึ้นมานิดหน่อยนี่อาการพวกนั้นมันก็หายไป อาการพวกนั้นก็หายไป ด้าน ด้านการศึกษาธรรมก็ค่อนข้างจะ เอ่อฟัง ฟัง หนังสือเสียงเยอะหน่อยจากหนังสือเสียงของท่านพ่อครูนะฮะ ก็ฟัง พวกนั้น เอ่ออยู่เรื่อยๆ ก็ฟังอาจารย์เข้าห้องอปริหาก็พยายามก็พยายามติดตาม เอ่อ เอ่อเท่าที่เท่าที่ตัวเอง จะมีเวลาแล้วก็ เอ่อไม่ติดงานอื่นไม่ติดธุระอื่น ถ้าไม่ติดอะไรก็จะจะหมั่นเข้ามานะครับ เอ่อ ตัวเองคิดว่าตัวเองก็ ก็ ไม่ทุกข์เท่าไหร่นะ พูดถึงไม่ทุกข์เท่าไหร่ แม้ว่าจะประสบ ปัญหาหลายอย่างรุมเร้าแต่ตัวเองก็คิดว่าตัวเองไม่ได้ทุกข์อะไรมาก ครับ ก็เป็นการ เล่าสู่ เล่าสู่ ความเป็นส่วนตัวให้พี่น้องฟัง ก็ไม่ทราบว่า พอจะ เอ่อ เลื่อนชั้นได้เปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็แล้วแต่พี่น้องพิจารณาครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ อนุโมทนาอภรัตน์ค่ะ อภรัตน์จะขอเลื่อนจากชั้นไหนไปชั้นไหนคะ
ผมไม่รู้เหมือนกันเนี่ยผมงงๆ <laughs> ว่า
อ๋อหกหกหนึ่งอภรัตน์น่ะสมัครหกหนึ่งหกสองหกสามสี่หกห้า
ครับ
อ่าตอนนี้นี่อยู่อยู่ชั้นปีที่ห้าค่ะ
หกหกหนึ่ง หกหนึ่งก็เป็นปีแรกใช่ไหม
หกหนึ่งเดือนไหนคะ เป็นปีแรกแต่ก็นับนับปีหนึ่งนี่คือหกหนึ่ง
หก
ปีสองหกสอง
หกหนึ่ง หกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งเนี่ยมัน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 บ่งว่าเดือนอะไรหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะ
เดือนไหนคะสมัครเดือนไหน
ไอ้ไอ้ปกติ ปกติรหัสมันมีมันมี มันมีความหมายอะไรยังไงบ้าง
ประมาณกลาง มีมีรหัสรหัสเนี่ยก็จะเป็นถ้านับไปหกหนึ่งก็ถ้าอยู่หกสองก็เรียนได้หนึ่งปีใช่ไหมคะหกสามเรียนได้สองปีหกสี่เรียนได้สามปีหกห้าเรียนได้สี่ปี หกหกเนี่ยกำลังอยู่ปีที่ห้าค่ะ
ปีที่ห้าใช่ไหมฮะ เออแล้วแล้วหนึ่งหนึ่งต่อจาก
ค่ะ
หกหนึ่งเนี่ย เขาเขาเป็นการระบุเดือนด้วยหรือเปล่าหรือไม่รู้หรือไม่ทราบเหมือนกัน มันหกหนึ่งหนึ่งสาม
หก หนึ่ง หนึ่งนี่คือภาคกลางค่ะ
อ๋อหกนี่เป็นภาคเอาหนึ่งตัวนี้เป็นภาคกลาง แล้วสาม
ค่ะหนึ่ง
สามศูนย์ศูนย์เนี่ย บอกอะไรหรือเปล่าไม่ทราบ
อืม เอ้ยเดี๋ยวสามนี้สามนี้ภาคแล้วก็สามศูนย์สามศูนย์นี่คือเลขที่สามศูนย์สามสามศูนย์นี่เป็นเลขที่ค่ะ
สามศูนย์ศูนย์ สามศูนย์ศูนย์นะฮะสามศูนย์ศูนย์
สามร้อยใช่ไหมคะค่ะ
สามร้อยแล้วก็แปดศูนย์หนึ่งสี่
อ๋อ อืมเดี๋ยวเราไป เราไปจำรหัสใหม่กันนะคะรหัสเราทำเยอะแล้วเราเรามีหลายรหัสสักอ่าจะจะลืมค่ะเพราะว่ามีทั้งรหัสของวชช ก็ยาวเหมือนกันค่ะเดี๋ยวไปอ่าเดี๋ยวจะ rewrite เลขรหัสแล้วก็ให้ความหมายกับพี่น้องนะคะแต่ละท่าน ใหม่นะคะค่ะ เดี๋ยวถ้าเสร็จภารกิจนี้เนี่ยถ้าเสร็จภารกิจต่างๆอาจจะถึงคิวของรหัสนักศึกษานะคะ ค่ะอนุโมทนาอภรัตน์นะคะอภรัตน์จะไม่ไม่ทุกข์ก็ดีแล้วหรือว่ารู้สึกว่าทุกข์น้อยเนี่ยมันก็ดีแล้วแหละชีวิตอ่าให้ทุกข์น้อยหรือไม่ทุกข์นี่แหละดีที่สุดนะคะตอนนี้ดรผุษดี เปิดกล้องมาแล้วค่ะอยู่ห้องไหนคะตอนนี้เชิญดรผุษดีค่ะ รู้สึกเปลี่ยนวิว
ค่ะ เปลี่ยนวิวค่ะจบแล้วค่ะร้านแพทย์วิถีธรรมปิดละปิดทำการค่ะตอนนี้มาอยู่ร้านแถวแถวนี้ค่ะ นะคะ ค่ะเพิ่งเพิ่งแยกจากกับพี่เก๋สื่อสารศิลป์ค่ะ มาจากฮ่องกงไม่รู้กี่วันรู้แต่ว่าพรุ่งนี้จะกลับฮ่องกงค่ะ ก็เลยบอกท่านว่าเออช่วยกรุณาสอบเลื่อนชั้นด้วยนะคะเพราะการเลื่อนชั้นของทุกคนเนี่ยจะทำให้แอดมินของทีมทะเบียนนักศึกษาเนี่ยไม่ลำบากค่ะไม่งั้นจะต้องไปนั่งติ๊กว่าคนนั้นผ่านไม่ผ่านนะคะถ้าทุกคนสอบเนี่ยค่ะงานทะเบียนก็จะสบายค่ะก็เลยบอกท่านว่า ผลของการสอบเลื่อนชั้นมีประโยชน์กับผู้อื่นอยู่นะคะแต่ทุกท่านในที่นี้ก็ได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะจะสอบเลื่อนชั้นให้ครบทุกท่านนะคะ แต่เมื่อกี้ได้ฟังของอาภรัตน์ค่ะคือ คือส่วนตัวเป็นคนชอบฟังหนังสือเสียงเหมือนกันค่ะ เพราะเรารู้ว่ากระบวนการในการเขียนหนังสือเนี่ยมันยาก มันจะไม่เหมือนพูดนะการเขียนหนังสือเนี่ยผู้ที่มีความรู้ในเรื่องนั้นเนี่ยท่านทบทวนทวนแล้วทวนอีกยิ่งอย่างของพ่อครูเนี่ยค่ะอะไรนะแก้แล้วแก้อีกอะไรต่างๆเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นตัวที่เป็นหนังสือออกมาเนี่ยมันจะเป็นคำที่ชัดแล้วก็ อะไรนะคะ เรียบเรียงมาอย่างดีครอบคลุมแล้วอะค่ะแต่เราก็ไม่ได้มีเวลาอ่านหนังสือเยอะและอีกอย่างหนึ่งอ่านหนังสือมากๆเนี่ยก็จะหลับค่ะเพราะฉะนั้นผู้ที่ทำหนังสือเสียงเนี่ยเราก็จะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยอะมันจะช่วยให้เราเนี่ย เข้าใจเรื่องต่างๆได้ดีนะคะนี่คือส่วนตัวนะคะก็เลยพอแบบอุ้ยมีคนที่ เอ่อทำเหมือนกันเนี่ยเราก็เออแสดงว่ามันยังเป็นสิ่งที่ต้องการอยู่อะค่ะ ค่ะประมาณนี้ค่ะอนุโมทนาค่ะ
มีพี่น้องท่านใดคัดค้านการเลื่อนระดับจากปีสี่เป็นปีห้าของคุณอาภรัตน์ไหมคะ ยกมือได้ค่ะ อ่ะไม่มีท่านใดคัดค้านนะคะพี่น้องยินดีให้อาภรัตน์เลื่อนอยู่ปีห้าค่ะอนุโมทนาค่ะ
ขอบคุณครับ
ต่อไปนะคะมี อาบุญนานะคะแล้วก็สติธรรมนะคะ แล้วก็อาอนง น้อมเย็นศีลและ น้ำน้อมศีลนะคะค่ะเชิญอาบุญนาก่อนค่ะเชิญค่ะ
กราบคาร